ค่ะวันนี้นะคะ มีรถ Honda ตระกูล Honda มาแนะนำคุณลูกค้านะคะ ตัวนี้เป็นตัว CRV สองจุดสี่ ตัว S นะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะคะว่า นางจะสวยขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านในกันเลยค่ะเรามาดูรอบๆคันกันนะคะ คันนี้เป็นสีดำนะคะ คุณลูกค้า มือเดียวป้ายแดงนะคะ อันนี้เป็นฝาท้ายเป็นไฟฟ้านะคะ เราชมด้านในกันค่ะ เบาะหนังดำนะคะ สภาพกิฟป้ายแดงได้เลยนะคะ คุณลูกค้าดูได้เลยนะคะ นางสวยมากเลยนะคะ ตรงนี้จะมีไฟไฟส่องด้วยนะคะ มีหลอดไฟให้เนาะ แล้วก็ เอ่อ ตรงพรมนี้จะเป็นสีแดง เครื่องมือนะคะ ยางอะไหล่แม่แรงเรามีให้ครบนะคะ แล้วก็ปิดฝา ปิดฝาท้ายไฟฟ้า รถเดิมเลยนะคะ ยางตัวนี้ยางปีสิบเก้ามาพร้อมรถเลยนะคะ ยางปีสิบเก้ามาพร้อมรถนะคะ เดี๋ยวเราดูเบาะด้านหลังนะคะ พี่ลินไม่แน่ใจว่าเมื่อกี้บอกลูกค้าไปมัน สองจุดศูนย์ หรือ สองจุดสี่ นะ น่าจะ สองจุดสี่ ไหมพี่ดูรายละเอียดให้หนูนะ เดี๋ยวให้พี่เขาดูให้อีกทีนึงนะคะ อันนี้มีที่ชาร์จโทรศัพท์นะคะ ด้านหลังสอง สองช่องนะคะ แล้วก็มีแอร์หลังนะคะ ตรงนี้ สภาพสวยป้ายแดงเลยนะคะ คุณลูกค้า CRV นะคะ เรามาดูด้านหน้ากันนะคะ กุญแจมีสองดอกนะคะ อ่ะ สองจุดสี่ ตัว S นะคะ ตัวนี้เลขไมล์น้อยมากเลยนะคะ ไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พัน นะคะ เจ็ดหมื่นสี่พัน นะคะ ประวัติศูนย์ค่ะ เช็คศูนย์ทุกระยะนะคะ เข้าศูนย์ต่อได้เลยนะคะ คุณลูกค้าซื้อไปเราสามารถเอาไปเช็คศูนย์ได้เลยนะคะ เข้าศูนย์ต่อได้เลยคันนี้นะคะ นางสวยมากนะคะ คันนี้สวยมากเลย สองพันสิบเก้า นะคะ ไมล์ เจ็ดหมื่นสี่พัน กิโลนะคะ พุชสตาร์ทนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ฝากระโปรงหลังเนาะ ถ้าเกิดว่าเรา แบบว่าเรานั่งอยู่ในรถเราก็สามารถกด กด น่าจะกดแช่นะคะ เดี๋ยวกดดูเนาะ อ่ะ เราเรากดค้างไว้นะคะ กดค้างแล้วก็จะเปิดนะคะ ด้านหลัง อันนี้เพื่อป้องกันแบบว่าเวลาเราติดไฟดงไฟแดงเนาะ จะได้ไม่มีคนมาเปิดฝาท้ายเราได้เนาะ แล้วเราก็กดปิด กดกดแช่ไว้เหมือนเดิมนะคะ เวลาปิดนะคะ ก็จะปิดลงมานะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ เบาะปรับไฟฟ้าค่ะ อันนี้เลื่อนดูนะ ปรับระดับได้เลยนะคะ เป็นเบาะไฟฟ้านะคะ ปรับเอน ปรับเอนนอนได้เลย อันนี้จะเป็นรถห้าประตูห้าที่นั่งนะคะ คุณลูกค้า พี่ดาวบอกเลยเลยว่าคันนี้สวยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันนะคะ พี่ลีเปิดฝาเครื่องให้น้องหน่อย ซี อาร์ วี สองจุดสี่ S นะคะ เดี๋ยวเราดูเครื่องยนต์กันนะคะ น็อตไม่ขยับนะคะ น็อตเดิมนะคะ ตัวนี้จากศูนย์นะคะ ศูนย์โตโยต้าจะมีที่ mark mark สีชมพูแปะไว้ตรงเครื่อง เครื่องไม่มีเปิดนะคะ เราจะมี mark ไว้ตรงนี้นะคะ เป็นสีชมพูเนาะ ตามศูนย์นะคะ เขาจะ mark ไว้เลยนะคะ อันนี้นะคะ ราคาเราเปิดอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ คุณลูกค้า ซี อาร์ วี ปี สองพันสิบเก้า สองจุดสี่ ตัว S นะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อสอบถามพี่ดาวได้นะคะ เดี๋ยวพี่ดาวทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ตรงรายละเอียดนะคะ อ่ะพี่พี่ถือหน่อยนะคะ แล้วก็อันนี้จากใจเลยนะคะ คลิปนี้คือตั้งแต่เริ่มทำรถคลิปรถลงใน YouTube นะคะ มีลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะคะ ติดต่อมาซื้อรถกับพี่ดาวไปหลายท่านเหมือนกันนะคะ อันนี้ต้องขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ดาวนะคะ ในช่อง YouTube คุณดาวรถบ้านนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ดาวด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามีรถสวยๆมาเสนอลูกค้าคันต่อไปนะคะ คลิปนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ